ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนมาเดี๋ยววันนี้จะพามาดู patch ใหม่ในวันที่ 20 เดือนสิงหาคมกันนะครับบอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์ครับผมเป็นระบบใหม่ที่ไม่เคยมีในเซิร์ฟเวอร์ไหนมาก่อนครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ Matchmaking ครับก็คือการลงแรงค์ของ PVP นะครับก็จะมีการเก็บแรงค์ด้วยนะก็คือ Manner P เนี่ยเห็นไหมอันนี้นะครับ150 แต้มแล้วก็การเก็บ ZP อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปถัดไปนะครับไม่ใช่ถัดไปหรอกในคลิปนี้แหละแล้วก็สำหรับการต้อนรับระบบใหม่ก็ทางทีมงานมีของมาแจกด้วยนะครับผู้ชมนี่เลยในหน้านี้เลยนะครับอันดับแรกเลยอย่าลืมกรอกโค้ดที่อัปเดต patch ใหม่นะครับก็คือโค้ดนี้จะใช้ได้ถึงวันที่ 21 เขาน่าจะใส่ผิดวันที่ 20 เดือน 8 อ๋อใส่ได้ถึงวันนี้นี่หว่าทีแรกเขาใส่เป็นวันที่ 24 โมงนะแต่นี่มาปรับเป็น 5 ทุ่ม 59แต่คลิปนี้ลงไปก็น่าจะหมดเขตแล้วแหละโค้ดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับที่จริงของมันดีมากนะเว้ยถ้าใครไม่ได้เสียดายนะได้ premium shop 1 วัน2 ชั่วโมง Death Metal คูปองนะครับเปลี่ยนเป็นบอสไอเกรฟ2ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะผมว่า Matchmaking หรือการลงแรงของ PVP เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมซึ่งกิจกรรมนี้เป็นระบบ test นะครับเป็นระบบ test beta นะครับโดยจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 นะครับวันที่ 27 น่าจะแบบเปิดให้เล่นจริงๆนะเพราะว่าเท่าที่ดูประกาศเขาบอกว่าน่าจะมีระบบที่มันแบบขัดข้องอยู่นะครับทดสอบระบบ Matchmaking 4vs4 Beta Test นะครับคือการทดสอบระบบโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ทดสอบระบบใหม่ทั้งนี้อาจพบปัญหาจุดบกพร่องในการเล่นซึ่งในเวลาที่ทดสอบเนี่ยอาจจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในบางครั้งก็ปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็ประมาณนี้มาดูกัน วิธี รายละเอียดของกิจกรรมแล้วกันนะครับให้ผู้เล่นเข้าทดสอบระบบภายในเกมช่วง 4 โมงถึง 5 ทุ่มโดยผู้เล่นจะต้องเข้าเล่นจนถึงจำนวนรอบที่กำหนดรับของรางวัลไปเลยสามารถรับรางวัลได้แค่ 1 เซตต่อ 1 ID เท่านั้นเซตละ 1 ครั้งต่อ ID หลังจากสิ้นสุดกิจกรรมทีมงานจะจัดส่งของรางวัลภายใน 7 วันทำการของรางวัลนะอันนี้เป็นเซต A เซตที่ 1 เล่น 70 รอบนะลงแรง ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ Matchmaking ตรงนี้เลย A ก็จะมี2 5 อันนะน่าจะแลกเปลี่ยนไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแร1อันกันแตก 5 ใบ คูณ EXP 200% 3 อันนะครับรีออ1อันครับ70 รอบนะเซต A ก็จะได้ถึงไข่แดงเนาะ ส่วนเซต B เล่น 150 รอบคูณ 2 เข้าไปอีก ได้ไข่ม่วง 5 Amazing 5 Premium Shop 7 Mega Shop 1 เบ็ด 2 หัว 5 สว่าน 2 หัว 5 ครับแค่นี้แล้วก็ 200 รอบครับเซตสุดท้ายเซต C ครับได้ไข่ไฟหลอดครับ 5 อันครับแล้วก็ไข่ยมทูต 5 ใบครับไรเดอร์ 5 ใบดาบยก 5 ใบเซตลิงอีก 5 ใบครับอันนี้ 200 รอบนะได้ไข่มา 25 ใบเลยนะ 5 เซตนะครับ ของถือว่าดีมากแต่ว่าน่าจะต้องเล่นเยอะอยู่พอสมควรนะ200รอบโอ้โห เยอะมากนะครับนี่ก็คือจะเป็นวิธีบอกการเล่นลงแรงเนาะก็คือให้ผู้เล่นเข้ามาที่หน้า Village หรือ China แล้วหรือที่โซน 6 ที่เรายืนกันนั่นแหละขายของกันนั่นแหละกับเมืองจีน China นะครับกดปุ่ม Matchmaking มุมขวาด้านล่างเพื่อไปยังล็อบบี้นะครับผมนี่ก็คือตรงนี้ปัจจุบันระบบจะมีเฉพาะโหมดการเล่นทีม 4 vs 4 เท่านั้นไม่มี 1-1 นะครับชวนเพื่อนเข้ามายังปาร์ตี้ถ้ามีเมื่อกี้ผมไปแอบส่องคนที่เขาเล่นก่อนแล้วนะครับลองเล่นเห็นบอกว่ามีคนแอบลักไก่เอาตัวไก่เข้ามาลงแรงแล้วยืนเฉยๆโยนอ่ะเขาเรียกโยนนะครับ แบบนี้ไม่น่ารักนะครับแบบนี้ ในกรณีที่เพื่อนกำลังทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นลง dungeon อยู่จะไม่สามารถเห็นคำเชิญเข้าร่วมปาร์ตี้ได้นะครับ 5. รอให้สมาชิกในทีมกดปุ่ม ready ก็คือปุ่มพร้อมกันครบทุกคนก่อนนะครับแล้วก็เมื่อกดปุ่มพร้อมครบทุกคนหัวหน้าปาร์ตี้จะต้องเป็นคนกด start เพื่อเริ่มการ ค้นหาแมตช์การต่อสู้จากนั้นรอระบบทำการจับคู่สำเร็จเมื่อจับคู่สำเร็จแล้วหน้าจอจะแสดงให้ปุ่มเตรียมพร้อมเพื่อยืนยันการเล่นอีกครั้งหนึ่งถ้าผู้เล่นทีมเราไม่กดปุ่มพร้อมภายใน 40 วิระบบจะลงโทษไม่ให้สามารถเข้าห้องได้เป็นระยะเวลา 15 วิถ้าผู้เล่นทีมตรงข้ามไม่กดปุ่มเตรียมพร้อมอันนี้น่าจะเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นการจับคู่ของทีมนะครับแม่งมันต้องมีทีมจริงๆนะเว้ยเดี๋ยวเจอคนรักไก่นี่แย่เลยนะเนี่ยมันจะมีแบบคำนวณพวกแต้มด้วยนะได้ตังค์ด้วยนะรูปแบบแข่งขันจะเป็นแบบทีมระยะเวลาแข่งขันใช้เวลาทั้งหมด5นาทีระหว่างแข่งขันจะมีไอเทมสุ่มให้เก็บกระจายตามสนามแข่งมีไอเทมให้เก็บด้วยหรอไอเทมอะไรวะนี่ไม่รู้ผมยังไม่เล่นนะเดี๋ยวไปลองดูครับในกรณีที่ผู้เล่นออกจากเกมระหว่างแข่งขันได้รับบทลงโทษดังต่อไปนี้เนี่ยสูญเสียค่า Banner Point 50 คะแนน Banner Point ก็คืออันนี้นะครับนี่อยู่ใต้ Critical Damage เรามีอยู่150ผมไม่รู้ว่าถ้ามันหมดมันจะเป็นยังไงมันจะมีอธิบายอยู่นะครับไปอ่านต่อครับ สูญเสียค่า CP คะแนนแรงค์100คะแนนสูญเสียเงินจำนวนหนึ่งก็คือเงินเซ็นนะครับในกรณีที่ผู้เล่นหลุดระหว่างแข่งขันอันนี้ก็จะโดนหักไปเลยถือว่าออกนะครับถือว่ายอมแพ้ไปนะครับ มีบทลงโทษแบบเดียวกันเห็นไหมค่า Manager Point จะถูกรีเซ็ตเป็น150คะแนนทุกตอนเช้าตรู่ ซึ่งหากลดเหลือศูนย์จะไม่สามารถค้นหาห้องอ๋อ ถ้ามันเหลือศูนย์เนี่ยเราจะไม่สามารถลงแรงต่อได้นะครับก็ต้องรอวันถัดไปนะครับถึงจะลงแรงต่อได้ ประมาณนั้นค่า CP จะไม่ลดจากการแพ้ถ้าหากว่าแรงของคุณเป็น Rookie ค่า CP ก็คืออันนี้ตอนนี้ผมยังไม่มีเลยนะเพราะยังไม่เล่นนะครับ Rookie ก็คือแรงระดับแรงของเรานั่นแหละแต่เมื่อใดที่คะแนน CP ลดจากการทำผิดกฎเช่นออกระหว่างแข่งขันโดยคะแนน CP จะถูกปรับลดลงได้ต่ำสุดที่0คะแนนเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดระบบจะทำการส่งผู้เล่นกลับมาที่ห้องของตัวเองนะครับจะไม่ส่งมาที่หน้า Village นะครับหรือ China ก็จะอยู่ในห้องแข่งขันต่อไปและสิ่งที่ผู้เล่นจะได้รับมีดังต่อไปนี้ ก็ระหว่างที่เราลงแรงอยู่เราก็จะได้เงินเซนนะครับแบบเดียวกันกับการแข่งปกติค่า EXP แบบเดียวกันค่า CP จะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับว่าทีมชนะหรือแพ้ในแมตช์นั้นๆถ้าชนะจะได้รับคะแนน CP เพิ่มถ้าแพ้จะเป็นฝ่ายเสียคะแนนซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่มีระดับ rookie หรือแรงที่ต่ำที่สุดเมื่อแพ้จะไม่เสียค่า CP เพราะว่าแรงเราไม่มีไงเรามีศูนย์ไง มันจะไปเสียได้ไงล่ะไม่มีทางที่จะติดลบหรอกใช่ไหม ค่าคะแนน CP จะเป็นตัวบ่งบอกแรงของการจับคู่ในระบบอ๋อคือถ้าเราแรงสูงเราก็จะเจอกับคนแรงสูงถ้าเรายังแรงต่ำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนปั๊ม เพื่อเอาของนะครับก็คือพวกเปิดจอทิ้งไว้อะไม่เล่นอะเข้ามาโยนอะนะครับประมาณนั้นกติกาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Matchmaking ระบบใหม่ Ranking ของ Zone4 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อมาครับท่านผู้ชม Zone4 Extreme Matchmaking 4vs4 Ready for the Fight ล็อกอินเข้าหน้าเว็บประจำวันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 14 วันรับไอเทมแจกฟรีสุดพิเศษฉลองโหมดใหม่สุดมัน นี่เลยเว็บนี้เลยเข้ามาที่หน้าเพจ Zone4 แล้วหารูปนี้นะครับ ได้ของฟรีไป 14 ช่องหรือ 14 วันนะครับแต่ต้องเข้ามาล็อกอินที่หน้าเว็บทุกวันนะล็อกอินในเกมไม่ได้นะท่านผู้ชมโอเคพอเข้ามาในหน้าเว็บรับของเสร็จให้เราทำการล็อกอินเข้า ID มานะแล้วก็นี่เลยครับกดใส่ไปที่ภาพเลยนะครับแล้วมันก็จะเด้ง loading เนี่ยคุณได้รับไอเทมสำเร็จอันนี้ก็จะเป็นถอดแก้ว2อันแลกเปลี่ยนไม่ได้แลกเปลี่ยนไม่ได้ทั้งหมดแหละนะครับนี่เลยวันแรกก็จะได้ถอดแก้ววันที่2ได้เปลี่ยน rare วันที่3คูณ XP วันที่4ไข่ม่วงวันที่5กันแตกวันที่6ส่อง3อันครับวันที่7ได้อะไรกดดูได้นะครับอ๋อก็จะเป็นคูปองพวก ตัวละครในดันนะครับแล้วก็8วันได้รีออ9วันได้ใบกันแตกนะครับผมผสม10วันได้ไข่แดง2ใบ11วัน Amazing 2ใบ12วัน Premium Shop 2วัน13วันกล่องเช่าบวก9แล้วก็14วันโอ้ได้กล่อง พวกตัวละครใน dungeon เหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ก็พอเอาไปเปลี่ยนเดินใน town หนุกๆได้นะครับก็ตามนี้นะครับโอเคมาแล้วเข้าสู่เกมเดี๋ยวลองเล่นRanking ดูนะครับอันนี้ผมไม่มีเพื่อนมามันต้องรอคนเข้ามาเปล่าวะ Ranking Reward อ๋อเราสามารถกดดูได้เหรอ Coming soon ของรางวัลซีซั่นเนาะในนี้ยังไม่มีบอกเตรียมเปิดให้ทดสอบเร็วๆนี้เบต้ามันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะทุกคนผมกลัวโดนตัวไก่มาโยนเนี่ย เดี๋ยวรอจับคู่น่าจะสักพักหนึ่งโอเคครับท่านผู้ชม ได้ทีมและอ๋อจับคู่อย่างนานอย่าบอกนะมึงไม่กดเนี่ยฮัลโหล ลีลาจัด โอเค มา วิประมาณ โอเค ประตูเปิด เรากระทืบตัวนี้ต่อ เอ้ย หนีว่ะ มันหนีว่ะ คือดีอย่างเดียวเว้ย เรามีแค่ skill นี้ อ๋อ มันจะมีไอเทมสุ่มให้เก็บด้วยนะครับ ตาย ผมมาช่วยแล้วเพื่อน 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 เอ้ย โอ้โห กำลังจะตายเลยตัวนั้นน่ะ ประมาณมันเอาคืน ประมาณมันเอาคืน อันนี้ผมโดนลุม อันนี้ผมโดนลุม โอ้โห เชี่ยโคตรเท่ ปีกมังกร <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวที่ฆ่าผมเมื่อกี้ อะไรวะ จะไปฆ่าเขาโดนเขาฆ่า ไอตัวนี้มันฆ่าผม โอ้โห บวก10 เย็ดเข้ จับไว้เพื่อน จับไว้เพื่อน โอ้ โทษ โทษเพื่อน อุ้ย เชี่ยไม่ทัน ดาบยกซะด้วย ก็ได้เปรียบนะบอกเลยดาบยกใน PVP อ่ะ แล้วด่านนี้ด้วยนะ กูตาย3เลยนะทีมผมเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายอยู่ ได้อยู่ โอ้ มันลุกขึ้นมาใส่ผมเลย แบนจัด <laughs> เฮ้ยแต่ดีนะเว้ย ผมไม่เจอไอ้พวกโยนอะ โอ้โห โอ้โห ลงดีบวก10 2ทีตาย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลท่านผู้ชม 2ทีตาย 2ทีกูตาย กูยังไม่ได้กด E เลย <laughs> ไอ้เหี้ยเกินวะ เกินวะ กระทืบ2ทีตายวะ แล้ว E พร้อมกันอีก อุยแล้ว5นาทีผมว่ามันนานไปนะ3นาทีน่าจะพอดี แล้วแบบให้เล่นเก็บตั้งแบบไม่รู้กี่รอบอะ200รอบอะกว่าจะได้ของอะ เอ้า กูมาทำไมเนี่ย คนเดียวเนี่ย เกินหน่อยดิ อีใส่ใครอะจอม เอ้ย เฉยเอ้ย หรือว่ามันเบ่งอยู่ โอเค โอ้โห จักรยานอากาศนะครับ จังหวะนี้ โคตรเท่ ผมเอง คิวไม่ทันด้วย มันเท่นะเว้ยจอมมารนะ แต่อีมันกากนะ มันได้ทีละน้อยไง อุ้ย ไม่ทันครับ ดาบยกมันยกเลย มันไม่รอ <laughs> ผมไม่เล่น PVP นานมากแล้วเนี่ย แต่ไม่ใช่โหมดใหม่ที่ผมไม่เล่นนะ <laughs> แต่ไม่ใช่โหมด Ranking ที่ผมไม่เล่นนะ ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โห คิวก็ไม่ได้อีก ติดสตัน โอ้ติดอยู่คนเดียวแล้วท่านผู้ชม หมดเวลาแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นเลย แพ้ ranking ไม่ขึ้นนะ ค่า CP ไม่ขึ้น จบอันดับที่ 4 ยังไม่ถือว่าแย่นะ โอเค พอคร่าวๆแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าใครอยากดูการลงแรงอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับ ด้วยเซตลิงของผมนี่แหละนะครับท่านผู้ชม นี่ค่า Member Point ของเราก็จะไม่ลดนะครับ 150 เท่าเดิม แล้วก็แรงก็จะอยู่เท่าเดิมถ้าเราแพ้นะครับ ถ้าเราชนะมันก็จะขึ้น ค่า CP ก็จะขึ้นด้วย ส่วนถ้าเราแพ้ค่า CP เรามี0เราก็ยังเป็น0เหมือนเดิมตามนั้นนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าเท่าที่เขาบอกมานะ น่าจะ4โมงถึง5ทุ่มนะครับ แต่ว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ก่อนจากลากันไปครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆไปละ